ฟังกี่ทีก็รู้สึกว่าขึงขังดีเหลือเกินเป็นคนจริงจังนะเราเนี่ยอ้อมเนี่ยฮะเชื่อ
<chuckles>
นี่เปิด playlist หรือว่ากำลังจะเช็คชื่อนักเรียนมาเนี่ยดีเจอ้อมค่ะไอ้ตุ๊ก คือตุ๊กคือชื่อคนที่ทำ sound ให้อ้อมค่ะคุณผู้ฟังค่ะ ตุ๊กต้องรับผิดชอบค่ะเราเริ่มต้นกับอันดับที่14นะคะเป็นได้ทุกอย่าง Your Boy TJ นะคะต่อกันที่รักแท้ของนุนิวเรียกได้ว่าเพลงเนี้ยมาด้วยตัวเพลง
ใช่
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่มานำมาอีกอันหนึ่งพร้อมๆกันคือถ้าทางเสียงเนี่ยเพลงได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าทางภาพเนี่ย
อืม
โอ้โหแจมกับ
แจมฟิล์มแจมฟิล์มคู่จิ้นคู่ใหม่
ฟิล์มนี่ โอ้ตายแล้วเรียกได้ว่าคนที่ไม่เคยเป็นแม่ยก ก็บางคนถึงเรียกตัวเองว่าแม่ยก
ใช่
คือจริงๆก็คือผู้ใหญ่ที่เขาชอบเขาเอ็นดูอ่ะจริงๆมันเป็นทุกวัยแหละที่เอ็นดูที่ชอบที่ชื่นชมใช่ไหมแต่บางทีผู้ใหญ่เขาก็ไม่รู้จะเรียกตัวเองว่าอะไรเขาก็ เขาเรียกว่าประหนึ่งว่าดิฉันเป็นแม่ยกอยู่ช่วงนี้
อาใช่ครับ
มีความสุขในการที่จะ รักใครชอบใครแล้วก็แบบเขาเรียกว่าสนับสนุนกันว่าก็ มันก็มีมานานแล้วปะ
ใช่ครับ
ใดๆแบบนี้นะคุณผู้ฟังก็มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความสำเร็จในเรื่องของการทำละครให้คนอินนะ วันนี้อ้อมเดินผ่านตึกแกรมมี่นี่มันก็ต้องวันนี้แหละมันทุกวันเนี่ยผ่านทุกวัน
ครับ
ที่เสาอะแทบจะทุกต้น ก็จะมีเห็นว่า มีทั้งคริสสิงห์
อือฮึ
เนี่ยจะจองพื้นที่อยู่บ่อยๆก็มีออฟกัน
ใช่ครับ อืมมีน้องไบรท์
มีไบรท์นะคะมีเตนิวอะไรอย่างเงี้ยสลับกันว่าตรงนี้จังหวะนี้เดือนนี้จังหวะนั้น
มีน้องณนนท์อืม ใช่ๆ
บางทีก็นึกเหมือนกันนะใครวะ ที่ประเดิมสายวายที่แบบ ผ่าแบบ เปรี้ยงมา
อือฮึ
คู่ต้นๆที่แบบหมายถึงว่าอ้อมไม่ได้หมายถึงแค่นักแสดงนะคนที่ลงทุนสร้าง
อืม
และคิดว่ามันฝ่ากระแสใดๆมาทั้งหมดอะ
อืม
ชีวิตเปลี่ยนกันไปหมดเลยเหมือนกันนะ
จริง
ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
อืม
ชีวิตนักแสดงหญิงอะที่เปลี่ยนคือจากปกตินักแสดงหญิงเนี่ยจะได้โฆษณาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับบางทีก็เกี่ยวกับเครื่องสำอางสกินแคร์ตอนนี้ตลาดเปลี่ยนจ้ะ
เครื่องสำอางอืม ใช่
ใช่ไหม
ถูก
ตลาดเปลี่ยนกันไปเลยทีเดียวแบบหัวใช่ป่ะ
ถูกครับ
โอ้โหคึกคักคึกคักกันไปหมดมันก็ทำให้เห็นว่าความเปิดกว้างมันเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม จริง
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปได้จริงๆคุณผู้ฟังจาก20ปีก่อนเราอาจจะพูดเรื่องแบบนี้ไม่ได้ กัดฟันเลยนะบางคนเนี่ยอยากจะพูดแล้วพูดแล้วไม่เข้าพวกแต่วันนี้มีเพื่อนละ
อือฮึ
พูดได้แต่อย่าลืมว่าในวันที่เคยพูดได้วันนั้นวันนี้ก็อาจจะกลายเป็นคุณต้องกัดฟันนะว่าพูดไม่ได้เหมือนกันเพราะยุคสมัยมันก็ปรับเปลี่ยนไปตามเวลา
ใช่ๆ
จริงๆนะคะมันก็ต้องมีการปรับตัวในทุกสถานการณ์เมื่อวานยังนั่งคุยกับเพื่อนเลย
อืม
เราจะอยู่ยังไงให้ เขาเรียกว่าอยู่กับ ทุกช่วงเวลาได้อย่างมีความสุข คำหนึ่งที่เราคุยกันคือการปรับตัวและการเปิดใจแล้วเราต้องหมั่นคุยกับคนอื่นๆป่ะ
ใช่ครับ
มันต้องคุยกันว่าเขาคิดยังไงเขาคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีนะคะแล้วเรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่ได้แปลว่า
อืมๆ
ผู้ใหญ่จะรู้มากกว่าเด็ก
ใช่ๆ
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีประสบการณ์ของผู้ใหญ่
อืม
ก็ถ้าเอาไปเติมเต็มและเสริมบางอย่างที่เด็กรุ่นใหม่มีเอาว่ามันจะพากันไปได้ดีเลยนะ
ถูกครับ
หัวสมัยใหม่แต่ว่าเขาเรียกว่าประสบการณ์ที่ทำมาแล้วมันไม่ถ้ามันไม่มีทิฐินะ
อืม
มันจะได้งานที่ดีนะก็น่าสนใจดีก็อ่ะมันก็คือการปรับตัวคุณผู้ฟังเพลงที่เราเปิดกันอยู่เนี่ยมันก็คือเกิดจากการปรับตามยุคตามสมัยสนุกกันไปหมดเลยนะรักแท้ต่อที่ตัวเลือกตัวรอชอบอยู่คนเดียว17นาทีทุกอย่างคือวันนี้มัน cross กันได้หมดแล้วคนนั้นร้องกับคนนี้คนนี้ร้องกับคนนั้นเพราะฉะนั้นเพลงที่คุณอยากฟังถ้าคุณขอมาแล้วถ้าเรามีนะ เราเปิดได้ถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
มันเปิดได้ทั้งหมดเลยนะคะในวันนี้แบบว่า เราชอบบรรยากาศแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณผู้ฟัง 90 101มาอีกแล้ว
อืม
เมื่อก่อนข้ามค่ายไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยเรื่องใหญ่เลย
ว่า ปวดหัวไปหมด
อืม
จะไปเดินเป็นเพื่อนกันยังลำบากเลย
แค่ใช่แค่แวะมาเจอกันยังไม่ได้เลยนะ
ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ลำบากลำบาก
ใช่
แล้วไม่ได้ทะเลาะกันก็เหมือนแบบต้องไม่ถูกกัน
อืม
อะไรวะ
ใช่
ทำไมเราต้องไม่ถูกกันก่อนเมื่อก่อนชีวิตมันก็ยากๆแบบนี้แหละค่ะคุณฟัง
ครับ
การเป็นเพื่อนกันมันก็ยากเหมือนกันนะแต่ว่าการเป็นเพื่อนกันของคนสมัยนี้จริงๆมันไม่ได้ง่ายใครเป็นอะไรยังไงก็ได้ขอให้เป็นคนดีเหมือนที่คุณผู้ฟังบอกอะว่า
อืม
ถ้าเรามีมิตรภาพให้อะ
อือฮึ
มิตรภาพนั้นอะมันก็อาจจะกลับมาแต่ถ้าคนบางคนอะมิตรภาพเขาอะซื้อได้ด้วยเงินนะ
อืม
คุณผู้ฟังเคยเจอไหมบางคนนะ พอให้เพื่อนยืมเงินอะ คุณผู้ฟังเคยให้เพื่อนยืมเงินไหมหรือเคยยืมเงินเพื่อน ถ้าคุณเป็นคนที่ยืมเงินเพื่อนคุณคืนไหม ถ้าคุณยืมเงินเพื่อนคุณคืนไหม
คือจริงๆไม่แต่เวลาเรายืมเราไม่ได้ยืมเยอะๆอะเรายืมแบบไม่มีเศษอะยืม100อะไรเงี้ยลงไปซื้อของอะไรเงี้ย
อันนั้นไม่ต้องเรียกหรอก
ก็จริงๆก็เท่าเนี้ย
หมายถึงว่าถ้ายืมมันก็ต้องยืมแบบสมมุติว่ายืมไปใช้จ่ายอะคุณคืนไหม ถ้าสมมติเราพูดว่าเฮ้ยเดือนนี้เราแบบมันชนจริงๆว่าขอยืมสัก 3,000
ยังไม่เคยจะด้วยสิ
เราก็นะแต่ถ้ายืมอะถ้าเราลั่นไปแล้วอะ
เนาะ ก็ยืมก็ต้องคืน
ต้องคืน
อืม
มารยาทคือคืน
ใช่
หรือถ้าคืนไม่ได้
อือฮึ
มารยาทเบื้องต้นต้องรีบแจ้งเจ้าของเงินป่ะ
อือฮึ ใช่ครับ
ว่าว้ายเดือนนี้ไม่ทันจริงๆซึ่งจริงก็ไม่ควรเนาะ
อืม
เพราะจริงๆเราก็ต้องมีแพลนเอาไว้แต่บางคนมันมีไม่ทันได้จริงๆนะ
ใช่ครับ
ก็ต้องรีบแสดงเจตจำนงไปบอกเขาเพราะเราจะเคยได้ยินคำหนึ่งเหมือนกันนะคะว่า ไม่น่าเชื่อเลยนะมิตรภาพของเรามันมีแค่ 3,000
อืม
เพราะบางทีสมมติว่ายืมไปอ่ะแล้วพอไม่กล้าคืนไม่มีคืนอย่างเงี้ย บางคนไม่ได้ตั้งใจจะหลบ
อืม
แต่กลัวโดนหาว่าผิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็เลยหายไปเลย
ก็เลยหายไปเลย
อืม
บางทีสู้หน้าดีกว่าบางนะมิตรภาพมันมีค่ามากกว่าสัมพันธ์นะคุณผู้ฟังว่าไม่ใช่อะไรหรอกอ้อมอ่านข่าวเจออันหนึ่งอ่ะอ้อมก็ตกใจนิดๆเลยบอกว่า มันเป็นข่าวสัก 2-3 วันแล้วนะ บอกว่าผู้หญิงอายุ37ปีชาวกาฬสินธุ์อันนี้น้องอ๊อฟเขาลงไว้นะ ให้เพื่อนรักเขาใช้คำว่าเพื่อนรักนะ
ครับ
<coughs> ยืมเงินไปกว่า 200,000 บาทอ่ะถ้าเราเป็นเพื่อนสนิทเป็นคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังจะให้ยืมไหมคะ
อืม
ถ้าสนิทนะบางทีก็ให้ใช่ป่ะแต่บางคนถ้ายืม
ใช่ครับ
200,000 เขาบอกว่าเอาไปเลย 20,000 เขาช่วยแต่ 200,000 ไม่มี
อืม
แต่อันนี้พอสนิทอาจจะรู้สภาพคล่อง
อืม
ปรากฏพอไปทวงคืน ทีนี้ เขาก็ทวงหนี้เหลือ 1.5 แสน
อืม
ก็คือคงได้มา200,000นิดๆใช่ไหมคะ
อือฮึอือฮึ
เพื่อนก็บอกว่าไม่มีไม่จ่ายไม่ให้
อันนี้ไม่น่ารักอ่ะ
อยากได้ให้ไปฟ้องเอา
อืม
แล้วเพื่อนที่เป็นลูกหนี้ก็พุ่งเข้ามากระชากผม
อืม
<coughs> ต่อยและจับหัวเจ้าหนี้โขกโต๊ะ
อืม
<coughs> แล้วพูดว่าคุณผู้ฟังอ้อมขอโทษค่ะ
อืม
ถึงกราบเอาเป็นกราบเท้าก็แล้วกัน
อืม
ก็จะไม่มีทางคืนให้
อืม
ข่าวเขาว่ามาอย่างเงี้ย
อืม
มิตรภาพอันนี้ไม่ใช่แค่ 3,000 150,000เลยดูสูงขึ้นมาหน่อย
อืม
มันไม่คุ้มเปล่าอะ มิตรภาพ 150,000หรอ
อืม
มันก็ไม่คุ้มนะคุณผู้ฟังเอาจริงๆคน มันเนาะเพราะฉะนั้นนะคะตั้งแต่ต้นปีอย่าเพิ่งรีบมีเรื่องเลยประคองตัวกันให้ดีๆวันนี้มันเพิ่งวันที่5 มกราเองคุณผู้ฟังและ5 มกรายังไม่ทันหมดวันเลยเรื่องวงการบันเทิงก็คึกคืนแล้วเกิน
ครับ
มันไม่คึกคืนคือคึกคืนสำหรับคนอาจจะรอลุ้นว่าเอ๊ะเรื่องมันจะยังไงนะ
อืม
แต่เราว่าคนในเหตุการณ์ไม่ค่อยคึกคืนนะ
อืม
ใช่ปะ
ใช่
ตอนเนี้ยคนลุ้นแล้วเนี่ย คนน่ะลุ้นแล้วเนี่ยเรื่องจะไปในทิศทางไหนก็เวลาติดตามอะไรค่ะคุณผู้ฟังก็ใจร่มๆอย่าพึ่งด่วนตัดสิน
อืม
คือไม่ได้โลกสวย
ใช่
ลาเวนเดอร์แพ้ได้ค่ะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องมีก็ได้แต่อย่าพึ่ง ไปก่อน
อืม
เดี๋ยวจะตอนจ่ายตังค์ขึ้นมาเนี่ย
ถูกครับ
ไม่คุ้มเลย
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย Yaris a t i v Modelista ผู้นำเทรนด์บนทุกเส้นทาง และสวัสดีปีใหม่ เตรียมทะยานกับโอกาสที่จะมากับ BBLAM
อังคารคลุมโปงนะคะคุณผู้ฟังอังคารหน้าเจอกับอุ้มอิ๋มนะคะน้องอุ้มอิ๋มมากันสดๆเลย2ชั่วโมงตั้งแต่2ทุ่มนะคะจนถึง4ทุ่มกับแรงบันดาลใจล่าสุดจากโตเกียวสัญลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำเทรนด์ Toyota Yaris ATIV Modelista ทะยานกับโอกาสที่จะมากับ B Asia และ B G Equity Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพนะคะ
อังคารคลุมโปง X